อันนี้คือกุหลาบมิดไนท์บลูนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ม่วงๆ ดอกบานเขาก็จะบานหมดแล้วนะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ไม่มีเวลาว่าง อ่า เมื่อก่อนเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็จะพักเขาไว้ ดอกเล็กๆนี่ก็มีตัวกินละ อันนี้ดอกใหม่ ออกแล้วดอกใหม่ นี่นะคะ อันนี้กะโหลกเขาก็เป็นอย่างนี้ ก็เกือบจะตายแล้วล่ะ แต่เราก็ดูแลนะ เขาก็ดีขึ้น ก็ตัดออกไปเยอะเหมือนกัน ไดแบ็กกิน อันนี้ก็อยู่ในเนี้ย รากเขาก็จะเต็มนะคะ รากนี่ทะลุแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเลย ก็กำลังทำการเปลี่ยนอยู่นะ ก็เลยเอาต้นนี้มาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน ตากะโหลกเขาก็กว้างนะ อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะ นี่ค่ะ คือเราอย่าท้อเนาะ ปลูกกุหลาบอย่าท้อ <laughs> นี่ก็จะมีเพี้ยหอยนิดๆเนี่ย มีลายแดงหน่อยๆด้วย เห็นเดินละ เดี๋ยวเราก็ต้องมาจัดการ เหมือนกับว่าหน้าหนาวแล้วเขาเริ่มฟื้นตัวขึ้นหน่อย แต่ว่าก็ยังมีโรคอยู่เหมือนเดิมนะ เราก็ต้องดูแลเขาไป นี่ก็จะเป็น เอ่อ กุหลาบที่ทำการตัด ตัดแต่งไปนะ ไม่ใช่น้อยเลยตรงนี้ เดี๋ยวดอกใหม่ออกแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ ลงในชุมชนก็ได้ แต่ดอกเก่าก็มีนะ แต่ว่ามันจะไม่ม่วงมาก มิดไนท์บลูเนี่ย หน้าตาเขาจะเหมือนนกฮูกเลยนะ แต่พันธุ์นกฮูกเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บางคนก็บอกว่าพันธุ์นกฮูกไม่มีหนาม อะไรเขาบอก แต่เนี้ยมันจะเป็นหนามเล็กๆนะคะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปเวลาเปลี่ยนแล้วเขาจะโตขึ้นอีกไหม แต่รับรองว่าถ้าเราดูแลเขานะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ อ่า สูตรละลายช้าค่ะ สิบสาม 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 สีเหลืองนะ เขาก็อยู่ได้ แล้วก็ขอแดดเขาหน่อย ต้นนี้แดดร้อยฝนร้อยนะที่ผ่านมา เขาก็อยู่ได้นะคะ อย่าท้อนะคะในการปลูกกุหลาบ ตายก็ซื้อใหม่ค่ะ <laughs>